ตำรวจเตือนยิงปืนขึ้นฟ้าฉลองลอยกระทงเสี่ยงติดคุกสูงสุด สิบ ปี ทางตำรวจเตือนยิงปืนขึ้นฟ้าฉลองลอยกระทงเป็นค่านิยมที่ผิดเสี่ยงเกิดอันตรายถึงชีวิตโทษหนักจำคุกสูงสุด สิบ ปี ย้ำประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแสดงความกังวลช่วงเทศกาลเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองลอยกระทงแสดงความกังวลช่วงเทศกาลเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองในวันลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะการยิงปืนขึ้นฟ้าซึ่งเป็นค่านิยมที่ผิดและก่อให้เกิดอันตรายอาจถึงขั้นเสียชีวิตการยิงปืนขึ้นฟ้ามีความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตรา แปด ทวิห้ามมิให้ผู้ใดพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตหากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและหากกระสุนตกใส่หรือทะลุหลังคาบ้านเรือนทำให้ทรัพย์สินเสียหายหรือมีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาทมาตรา สามร้อย ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ